พูดแม่เลย
นี่ใส่ไปอยู่โอเค
เอ๊ะ ตาย
นะครับใส่ไปแล้วไหน
ปลาตัวใหญ่นี่ปลาตัวอยู่นี่
เหรอ
ปลาตัวใหญ่
นี่ปลาตัวใหญ่นี่เราทำตรงนี้
เอ้ย ปลาตัวใหญ่นะ
เดี๋ยวก่อนมานั่งตรงนี้มานั่งนี้มานั่งนี้กันมามานั่งนี้มา มานั่งดูปลาตัวเล็กนี่มานั่งอ่ะ นั่งดู
ปลาปีไม่ใส่เนาะ
หรือไม่ขาดครับเงยหน้าหนีนะดูกล้องด้วย
อย่าลงน้ำไม่ได้
ลงน้ำไม่ได้
ลงคือไม่ได้
ไม่ได้
สกปรก
มันโฉกโปก
ลงน้ำไม่ดีไม่ได้ที่แอบ
มันขี้แอบเหรอ อ๋อมันขี้แอบเหรอ
แล้วปลามันเลย
นะครับเรา นำปลาร้าลง ล้างถ้วยแบบบ้านนอกเราครับนี่ล้างถ้วยแบบบ้านนอกเรา ทำแบบสบายๆครับแบบบ้านนอกเรานะครับ นะครับตรงนี้ ครับ รอให้หม้อเดือดครับตอนนี้รอหม้อเดือดหม้อเดือดแล้ว น้องแต้มดูมันเป็นยังไง เอ๊ะ นะครับ อย่าเล่นมันอย่าเล่นมัน อย่าไปหมุนมันอย่างนั้นสิอย่าไปหมุนมันอย่างนั้น เดี๋ยวรอหม้อเดือดเดี๋ยวรอหม้อเดือดเห็นไหมมานี่มานี่มาดูนี่นี่
หมุนนะ
นี่มาดูนี่หม้อเดือดเราก็ใส่นี่เห็นไหม นี่ดูหม้อตรงนี้เดือดก่อน เลยแกงอ่อมแกงเหมือนแกงบ้านนอกใส่ปลาร้านี่ปลาเราเตรียมปลาค่อนน้อยเราเตรียม เนาะ
ปูนี่ปูนี่
ปูก็มีอยู่ตัวเดียวโอเค
ปูเดียว
มาลงไว้ก่อนรอแป๊บหนึ่งแค่นี้ก่อน โอเค
มันได้แล้วน่ะ
เห็นมองไหนมองกล้องหน่อยดิ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับนี่น้ำเดือด ขอให้อันนี้สุกสักนิดนึงเราก็จะ เอาปลาลงแล้วก็จะเอา ผักนี้ลงนะครับผักนี้ที่เราเตรียมพร้อมคือมีผักอีโต ผักหอมนะครับตรงนี้เตรียมพร้อมไว้นะครับ
เฮ้ยอย่าดิ้นดิ
นี่ครับเดี๋ยวไม่น้ำเดือดจักหน่อยกันครับ
อ้าวปลาอยู่ไหน
เดี๋ยวเตรียมพร้อมนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ
ปลาอยู่ไหนอ่ะ
นี่โอเคโอ้นะครับนี่นะครับ
ป ลาอยู่ไหนอ่ะโดดใส่หม้อเลย
นะครับ ตอนนี้เราใส่ปลาไปแล้วนะครับ เราใส่ปลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอมันสักหน่อยเดี๋ยวเอา อันนี้ใส่ ครับ
แก้หนูเลย
ผักอีตู ผักอีตู นี่เขาเรียกผักอีตูครับ ผักอีตูโรยหน้าก่อน ตูโรยหน้าก่อนนะ
แล้วก็ปลาด้วย ปลามันตาย
ใช่
มันดิ้นเลย
เหรอ ปลามันดิ้นเลยเหรอ
ปลามันเด้นลงล่าง
เหรอ เออ นั่นแหละ เราทำแบบแกง
ปลามันลงน้ำตายแล้ว
เออ ตามน้ำตายแล้ว เออ โอเค ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอมันสุก
มันอยู่นี่
มันอยู่นี่ เออ เดี๋ยวอันนี้ไว้ใส่ทีหลังอีกนิดนึง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ช่วงจังหวะรอเนาะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาเดินมาดู เดินมาดู เดินมาดู นี่เห็นไหม เนี่ย นี่ นี่ เราให้มันสุกก่อน นี่ นี่เห็นไหม เออ กำลังเดือด กำลังเดือด เห็นไหม กำลังเดือด เออ
มันยังไม่ดิ้นเลย
มันไม่ดิ้น เดี๋ยวมันตายแล้ว โอ้ย นอฮือ เอาปิดไว้ก่อน เออ รอไป เราไปนั่งรอตรงนู้น เราไปนั่งรอตรงนู้น เออ นั่งรอ เออ นั่งรอตรงนี้
กินข้าวเลย
เออ หิวข้าวเลยเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวรอหิวกินข้าวนะครับเนาะ
กินข้าวให้หมดเลย
ใช่ นะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้ว ปลาก็น่าจะสุก ตอนนี้เราก็เอาอันนี้ลงไป ต้นหอมผักชีลงไปนะครับ ต้นหอมผักชีลงไปนะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับ ครับ เราก็ลงให้เข้ากัน เดี๋ยวค่อยมาปรุงรสนะครับ เนี่ย เราค่อยปรุงรสนี่ครับ เขาเรียกว่า แกงแบบแกงปลาข่อนใส่ฟัก สมัยอีสานเราเมื่อก่อนนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ มีน้ำปลาร้าออเจาะนะครับ เป็นตาแซ่บ หอมบ่ดิ เดี๋ยวเราใส่ข้าวคั่วสักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ
ติดใจเลย
นะครับ
ปั๊มตายแล้ว
สุดยอดเลยครับ
ไม่ได้
เนี่ย แกงแบบบ้านนาเราเห็นไหม แกงปลาข่อนเห็นไหม หอม เดี๋ยวปรุงรสก็โอเคแล้วครับเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ก็ฝากไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เด้อ กดซับสไครบ์นะครับ ฝากให้ยูทูบทองใหม่มาส่งนะครับเด้อ ก็ฝากกดซับสไครบ์ให้หน่อยนะครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับมากครับ